ที่กำลังมองหาของฝากหรือว่าของทานเล่นนะคะ ทุกคนหนิงแนะนำกล้วยตากจากป่าละอูมีใครรู้จักบ้างขึ้นฟีดหนิงบ่อยมากก็เลยแบบลองกดสั่งมาทานดูนะคะทุกคนหนิงกดสั่งมา4แพ็คนะทานหมดไปแล้ว2แพ็คนะคะทุกคนก็เลยอยากจะมาแนะนำนะ เป็นกล้วยตากจากป่าละอูนะคะ มีใครรู้จักบ้างทุกคน คือจะบอกว่าอร่อยมาก1แพ็คเนี่ยได้กล้วยไปทั้งหมด9ชิ้นนะคะ ทุกคนขนาดอยู่ที่250กรัมนะอร่อยมากหนิงชอบนะเวลาที่กินไปเนี่ยมันมีความหวานกำลังพอดีของกล้วยน้ำว้าค่ะทุกคนแล้วก็มันหนึบหนับมันนุ่มกำลังพอดี แล้วก็มันไม่แข็งเป็นไตค่ะทุกคนคือหนิงแนะนำเลย ทางร้านเนี่ยคือจะส่งเร็วมากเลยนะ ใครที่กำลังมองหาของฝากหรือว่าของทานเล่นหรือว่าฝากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าฝากแฟน หรือว่าซื้อทานเองก็ได้ค่ะทุกคน1แพ็คเนี่ยเขาบอกว่าเก็บได้2เดือนแต่สำหรับหนิงเนี่ยก็คืออาจจะเก็บไม่ได้ถึง2เดือนนะคะ ทุกคนคือทานหมดก่อน ใครที่กำลังมองหาของทานเล่นนะหนิงแนะนำเลย ทางร้านเนี่ยจัดส่งเร็วมาก ราคาก็น่ารักมากนะคะ ทุกคนหนิงกดสั่งมา4แพ็คก็คือราคาน่ารักมาก เพื่อนๆคะกดดูรีวิวในตะกร้าหนิงก่อนได้นะ รีวิวเยอะมากนะคะ ทุกคนใครสนใจกล้วยตากจากป่าละอูเดี๋ยวหนิงแชร์พิกัดไว้เหมือนเดิมนะตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือค่ะ